เอามาหมด
โอ้เจ๊จะเอาเหรอ
ปลาเอามาทุกตัวเลย เอาแค่ปลาพอ
เอาอย่างครึ่งก็ได้พี่เอาอย่างครึ่งก็ได้เอาเอออะไรก็ได้เอาน้อยๆหน่อยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเติม
ไม่ไม่ให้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 เขาทิ้งมาก็ได้ให้เขาทิ้ง
สงสงสารกันหน่อย
เรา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 ค่อยเก็บ
เฮ้ยเอามาเอามาอย่าพูดมาก
ทีละนิด
ขึ้นไปขึ้นรถไปเร็วขึ้นรถ
น้อง
หนุ่ม
อยู่เปล่า
ขึ้นรถ
อยู่เปล่า
เดี๋ยวนี้ขึ้นรถไป
อยู่เปล่าน้อง
ขึ้นรถ ขึ้นไปหนุ่ม
เฮ้ยอย่ามายุ่งเดี๋ยวมันจะโดนเองเดี๋ยว
ขึ้นรถไอ้หนุ่ม
ไอ้น้องอยู่เปล่าเนี่ย
โดนฟันนะ
เฮ้ยหิวเปล่า อยู่เปล่าน้อง บอกให้ขึ้นรถไป เอาไปเป็นศพเลยไหม
โอ้ยอะไรครับเนี่ย
ขึ้นรถไปขึ้นรถไป
ขึ้นรถเลยขึ้นรถ
ขึ้นไปนั่งรถไป
ขึ้นรถเดี๋ยวนี้
ไปนั่งรถ
ขึ้นรถ เร็ว
จะไปดีๆไหมจะไปดีๆไหม
โอเคโอเค
ขึ้นรถ ไปเฉย
จัดการจัดการ ล็อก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  สวย
ตำรวจมาถือโทรศัพท์เนี่ย
หนึ่งสามเก้าศูนย์เจ็ด
พี่ปิดหูแล้วพี่ปิดหู
โอเคเว้ย
อะไรพวกคุณจับตัวผมไปทำไม
ไม่ต้องอยากรู้
กดติดเต็ม
ขึ้นมาอย่างเดียวก็พอ
อย่าตุกติกอย่าเรียกตำรวจนะ อย่าเรียกตำรวจอย่าตุกติกไปเฉย
อ่ะ
ผมไม่เรียกหรอกผมไม่มีโทรศัพท์
เออเหี้ยมันถืออยู่
อะไรเนี่ย มาเรียกค่าไถ่กันเหรอ
เฮ้ยเขาขับขับดีๆคนขับอะ
ไม่ต้องรู้แค่นั่งไปเฉย
นะ
คุยพวกใจเย็นสิมาทำอะไรกันอย่างนี้ได้ไงคนเขาทำมาหากินนะ
ต้องรีบ พูดเอาคุณเลือกคุณเนี้ย
เดี๋ยวพุนเดี๋ยวพุนเนี่ยเดี๋ยวพุน
Help me help me please
เบรกเบรก
เท่าไหร่วะ ร้อยโอเค
ปลดปลด
ๆลงรถมาลงรถมา
เงียบ
เอาว่าไง
ปลดยกมือยกมือ มีอะไรบ้างในตัว
โอ้ย
มีอะไรส่งมาให้หมดส่งมาให้หมด
โอ้ยอย่าทำกันเลย
ส่งมา
ทิ้งมาให้หมดมีอะไรทิ้งมาให้หมด ไม่งั้นตาย
เถียงกัน
พี่พี่ตัวจัดจัดการพี่จัดการเลย
พี่
พี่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 เรียกเลยผมเรียกเลย
แต่อะไรอะปลาทาร์ปอะแล้วก็ปลาคอมมอนอะ
เอามาทุกตัวเอามาเอามาหมด
พี่เอานิดเดียวพอพี่
โอ้เจ๊จะเอาเหรอ
ปลาเอามาทุกตัวเลย เอาแค่ปลาพอ
เอาอย่างครึ่งก็ได้พี่ เอาอย่างครึ่งก็ได้เอาเอออะไรก็ได้เอาน้อยๆหน่อยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเติม
ไม่ไม่ให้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 เขาทิ้งมาก็ได้ให้เขาทิ้ง
สงสงสารกันหน่อย
เรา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 ค่อยเก็บ
เฮ้ยเอามาเอามาอย่าพูดมาก
ทีละนิด
นี่ผมก็ทำมาหากินเฉยๆของผม
เอาครึ่งเดียว
พี่พี่ก็ต้องเก็บเต็มเลย
ไม่สนเอาหมดเอาปลามาให้หมด
เอ้ย
จากุซ่าแถวไหน
ไม่ใช่
แถวบ้านนี่แหละเอามาอีก
หมดแล้ว
โอ้โห
หมดยังหมดยัง
มันก็
หมดแล้ว
หมดก็อยู่ตรงนี้แหละไปขึ้นรถ
ก็ดอยมาซะ
เอาเอาผมไปด้วย
อยู่เฉย
มีกระดอยมาซะเดี๋ยวมันไม่กำลังใจเล่นเดี๋ยวมันเลิก
ไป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 
เดี๋ยวมันเลิกเล่น
ไอเนี่ยเก็บเก็บเงินให้เขาห้าพันก็ได้
มันเรียกอะไรนะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
มันเรียกอะไรนะเอ้ย
เฮ้ยอย่ามาต้องกิฟอย่าเพิ่งกิฟ
มันเรียกอะไรอะดูมา ไม่ไม่เป็นผมดูเลขก่อน
เออ ดูเลขหน่อย
เท่าไหร่ห้าสี่อ่ะ
เอา
เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ทีหลัง
เอาหนึ่งเช็คกัน
ไม่ไม่เป็นไรครับผมไม่ไปด้วยหรอกไปเถอะ
เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ทีหลังไปก่อนเฮ้ยกูจะพูด
ห้าห้าสี่ห้าสี่
เสียงเรื่อง เออเดี๋ยว
ห้าสี่
เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ทีหลังทำคลิปอยู่ทำคลิปอยู่เราก็ต้องแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
หาคอนหน่อย
ห้าสี่ให้อะไรห้าพันอ่ะ
อ่าให้ห้าพันห้าพัน
เดี๋ยวเราไปก่อนนะ
รอ เดี๋ยวส่องก่อนรอแบบอยู่สักประมาณถนนใหญ่
เอ้ยเดี๋ยวมันจะออกเกมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะออกก่อน
ไม่ออกไม่ออกพี่ดูทรงแล้วไม่ออก
เออมันมันเล่นอยู่เป็นเป็นอยู่
มันรู้อยู่มันไม่พูดเล่นกับเราหรอก รู้อยู่แต่บอกมีซีด
ให้มันผมบอกให้ก่อน
ให้ให้อะไรก็ได้ให้อะไรก็ได้
แมว
เออ
พี่ก็รูดรูดซับมันซะ
ห้าพันกดเอง